อ่า เดี๋ยวจะมา บอกวิธีการเปลี่ยนสปริง พวกรุ่น L เอ็ม ยู และ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบสอง อ่ามันจะมันจะต้องถอดยังไง ก่อนอื่นเนี่ยถอดน็อตสี่ตัวนี้ตรงคันเร่งก่อน ถอดออกมาก่อน แล้วก็ มาถอดน็อตฝาเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้สี่ตัวนะ แล้วก็คลาย คลายตัวเนี้ย น็อตยันตั้งเดินเบาเนี่ย คลายกลับมาให้สุดเลยให้พอดีกับหลักเลย มันจะถอดสปริงง่าย ถ้าที่คลายอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่คลายสปริงมันจะตึงอยู่มันจะถอดยาก อันนี้ทำเองถ่ายเองคนเดียว เนี่ยมันจะหย่อนกลับมาได้เยอะ นี่ถ้าคันเร่งมันดึงอยู่มันจะตึง มันตึงอยู่อย่างนี้อันนี้เราหย่อนกลับให้สุดเลยมันจะถอดง่าย รอบเดินเบา เนี่ยสปริงตั้งรอบเดินเบาเนี่ย แล้วเวลาถอดสปริงก็ หาคีบปากดีๆหน่อยอันนี้ปากไม่ดีละ คีบไม่ค่อยอยู่ละ จับงี้แล้วก็งัดขึ้น งัดขึ้นมันมันจะออกง่าย ส่วนตัวเล็กก็ ดึงออกมาตรงๆได้เลย แล้วก็จะเห็นว่า จะถ่ายได้วะเนี่ย อันนี้ก็โอ้โหสายอะไรวะเนี่ย สายน้ำมันเจียวเตอร์ อันนี้ งัด งัดคันเร่งตัวนี้ มาให้ใกล้เคียงกับ ติ่งข้างบนตรงเนี้ยตรงฝาฝาคันเร่งอ่ะ โอ้โหติดกาวอีกดึงไม่ออก <laughs> นี่แล้วก็ดึงออกมาได้เลย แล้วก็ประเก็นก็ขาดด้วยโอ้โห เรียบร้อย ให้มาต่อกัน ตอนใส่สปริง เราดูของเดิมไว้ อ่า มันอยู่ท่านี้เนาะ นี่ ขาตะขอตะขอมันหันลงมาข้างข้างล่าง เห็นไหม ตะขอมันลงมาข้างล่าง ของเดิมนะตอนเราใส่กลับเข้าไปก็ อ่า ใส่กลับเข้าไปก็เหมือนของเดิมเลยตะขอลงข้างล่างเหมือนเดิมอันนี้สปริงตัวใหม่ผม จะใส่ยากนิดนึงนะ ไปใส่ยากตอน ตอนนี้นะตอนเข้าเครื่องอ่ะ ผมทำระยะมาพิเศษ สปริงตัวเล็กก็ใส่เหมือนของเดิมมันได้เลย กับตะขอลงข้างล่าง เมื่อกี้ตัดคลิปไปขูดประเก็นอยู่พัก ตะขอลงมาข้างล่างเหมือนเดิมเลย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเดิมเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนนะ น่าจะใส่กันเป็นอยู่เนาะ ตอนใส่ก็ ผม ไม่มีลวด ใช้เชือกก็ได้ ใช้ลวดก็ดี แต่ผม ว่าใช้ลวดอะ มันใส่ง่ายที่สุดละ อันนี้ติดสายยางระนงระเนงระนาดเลย ใส่ยากมาก ส่วน ปลายตะขอปลายลวดก็ทำเป็นห่วงกลมๆ ไว้นิดเดียวทำไม่ต้องเยอะ เนี่ย ทำห่วงไว้อย่างเงี้ยแค่คอสปริงเข้าแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะ น่าจะใส่กันได้อยู่เนาะใส่เหมือนของเดิมเลย นี่เสร็จแล้วใส่พอใส่เข้ามาอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็ใส่สปริงตัวเล็กเข้าไปก่อน เมื่อกี้ไป มัด ขดสายไฟใหม่ เอาลืมลืมแกะสายไฟออกอีก เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะสายไฟก่อนแป๊บ อันนี้แกะสายไฟออกกันนะ ใส่ตัวเล็กใส่เข้าไปแล้ว แล้วใส่ตัวใหญ่ เราก็งัดขึ้น แล้วก็ปล่อยลง งัดขึ้นให้ปลายมันเข้าปล่อยลง แค่นี้แหละ แล้วก็สังเกตง่ายๆก่อนเลย ว่าจะเดินเบาได้ไม่ได้ นี่เลยครับดึงมาเลยครับ ดึงมา แล้วเคลียร์ดู ว่าสปริงตัวใหญ่มันให้ตัวไหม เนี่ยอย่างอย่างนี้ให้ตัวกระดิกได้อย่างนี้เดินเบา ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดึงมาจะสุดแล้วนะ กล้องไม่โฟกัสอีก เนี่ยให้ตัวได้ อย่างนี้เดินเบาได้สบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคแค่นี้แหละ ขันพอใส่ เสร็จแล้วก็ขันนี่ แล้วก็ขันตัวนี้ตั้งเดินเบาเข้าไป อ่า ตั้งเดินเบาได้ น่าจะได้กับเกือบตัวนี้เป็นสเต็ปของรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวนี้ก็ น่าจะตั้งได้ถึงพันหนึ่ง เดินเบานะน่า น่าถึงพันหนึ่ง แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วถ้ารอบลงช้าถ้าเร่งรอบเดินแล้วลงช้าเราก็ต้องคลายรอบเดินเบาน็อตตัวเนี้ย ลงมานิดนึงเพื่อให้รอบมัน มันเดินเบาเดินเบาลงไวปกติ แค่นี้เลย ผมรับประกันไว้ เดินเบาได้มากกว่าเก้าร้อยถ้าใครตั้งได้ไม่ถึงเก้าร้อยก็ถ่ายคลิปมา ถ่ายคลิปมา ถ่ายคลิปเนี่ย แต่พวก สามสี่ สี่ห้า เอ็ม ห้าพัน รอบเดินเบามันเกินพันอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว มันจะลดมันลดไม่ลง รุ่นพวกนี้เนี่ยยี่สิบแปดแรงอ่ะ สามสี่ สี่ห้า เอ็ม ห้าพันเนี่ยรอบเดินเบามันจะสูง ไม่มีอะไรครับแค่นี้แหละ ขันน็อตเสร็จประกอบตั้งน็อตเดินเบายึดน็อตย้ำน็อตให้แน่นตอนใส่ก็ใส่ฝานี้ก่อนแล้วค่อยมาใส่น็อตตัวนี้ที่หลังเพื่อป้องกัน น็อต น็อตนี่ร่วงลงไปในนี้ <laughs> ถึงต้องใส่ฝานี้ก่อน ตอนถอดก็ถอดน็อตตัวนี้ก่อน สีตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาถอดน็อตฝานี้ อันนี้ผมมาทำปั๊มทำหัวฉีดให้ลูกค้าก็เลยลูกค้าให้เปลี่ยนสปริงด้วยก็เลยเปลี่ยนไปให้